สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปปลาว สบายดี ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่า ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์นะคะ หมอแจนจะปักหมุดรายละเอียดไว้นะคะ สามารถอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการขอเลขมงคลนะคะสำหรับหาแฟนต่างชาตินะคะ ให้คนรักเก่าติดต่อกลับมา อันนี้จะใช้ได้ผลดีมากนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ จะใช้ได้ผลดีนะคะ เพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ผู้ที่นะคะมีบุญวาสนาต่อกันเนาะมีบุญถึงพร้อมนะคะ คุณเชื่อมั่นในจักรวาลว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ หมอแจนเชื่อมั่นกับตัวเองมาเสมอนะคะในบุญกุศลที่เราเคยทำมานะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเราต้องทำงานเพื่อจักรวาลทำงานเพื่อนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะคะ ชาวมิถุนนะคะ soulmate นะคะ เดือนมกราคมนะคะ เรามาเช็คพลังงานแบบ soulmate นะคะ soulmate connection นะ soulmate เนื้อคู่ทางชีวิตจิตวิญญาณของคุณนะคะ จะเป็นแบบไหนพลังงาน energy จะออกมาแบบไหน หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อถือว่า soulmate คืออะไร soulmate คือเนื้อคู่จริงๆนะคะ คู่บุญกุศล คู่สมพลนะคู่ที่ช่วยสนับสนุนหรือจะเป็นคู่รักแบบว่านะคะ เจ้าเวรนายกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทำได้นะคะ คุณจะได้ทราบว่านะคะเขาคนนั้นนะคะคิดรู้สึกถึงคุณแบบไหน มีคนรักอยู่หรือยังนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มนะคะ การคบกันนะคะจะเป็นไปในแนวทางไหน โดยเฉพาะคนที่คบกับคนทางออนไลน์นะคะ สามารถเช็คพลังงานได้นะคะ ท่านใดที่ไม่ได้มีวันเดือนปีเกิดนะคะของเรานะคะซิงพลังงานจากนะคะไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะ ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ใช้ชื่อกับนามสกุลพอหรือไม่ต้องใช้ชื่อนามสกุลก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการเปิดจากพลังงานนะคะ ส่วนใหญ่ที่หมอดูไปก็นะคะแม่นยำทุกรายเนาะนะคะ โอเค มันก็เหมือนเราที่เราชมใน Pick a Deck นะคะ ในคลิปนั่นแหละ เราไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ เห็นไหมยังมีความแม่นยำอันนั้นไม่ได้จ่ายค่าครู แต่อันนี้คือเราจ่ายค่าครู เป็นการดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ การดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ จะไม่ได้ความลับของคุณนะคะ จะไม่ได้รั่วไหลออกไปเนาะนะคะ เราจะไม่ได้โพสต์คลิปโพสต์อะไรนะคะ ไปบอกคนอื่นหรืออะไรเนี่ยนะคะ เป็นการรักษาความลับของลูกค้านะคะ คุย 30 นาทีผ่านไลน์นะคะ ไม่เปิดกล้องนะ โอนเงินเสร็จ 599 บาทนะคะ แอดไลน์มาขอคุณที่พร้อมโอนนะคะ ระบุเวลาที่คุณนะคะสะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการดูเลยนะคะ 1-3 ชั่วโมงเนี่ยคุณได้นะคะ ได้การดูแน่นอนนะคะ เพียงคุณพร้อมโอน add ไลน์มานะคะ แล้วก็ท่านใดที่ไม่สะดวกหรือว่าทำงานแต่อยากจะดูดวงเป็นแบบพิมพ์คำถามก็นะคะ add ไลน์มาพร้อมโอน 299 บาทนะคะ หมอจะให้รายละเอียดว่านะคะ 1คำถาม หรือว่าอะไรดูได้ไม่ดูได้นะคะ จะมีรายละเอียดใต้ปักหมุดไว้นะคะ สามารถชมได้ทุกคลิปหรือ description ก็มีบอกรายละเอียดนะคะ การจัดเลขมงคลตอนนี้หมอจะจัดเสริมนะคะ การติดต่อสื่อสาร ความรักนะคะ การเจรจาเนี่ยนะคะจะเป็นโชคลาภมหาเสน่ห์นะคะ การเงินเนี่ยค่ะจะปังก่อนเลยตอนแรกนะคะ ความรัก ถ้าคนไหนที่อยากให้คนรักเก่าติดต่อสื่อสารกลับมา อันนี้คือใช้ได้ผลมากหมอบอกเลยนะคะ นะถ้าจะบอกว่า 100% เต็มทุกคนที่ให้ไปก็เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยหมอยอตัวเองหมอยกตัวเองเนาะนะคะ นะทดลองได้นะถ้าใครสนใจนะคะเนาะเพราะว่าหมอมีรีวิวเยอะนะคะ ก็คืออันนี้นะบางคนได้ไปเนาะเจอคนต่างชาตินะที่เขาหมายปองที่เขาชอบที่เขากำหนดไว้ว่าฉันต้องการคนแบบนี้รูปร่างหน้าตาดีด้วยหล่อด้วย take care ดีเปย์นะก็ได้นะคะ599 บาทไม่ได้แพงนะคะ เอาละนะคะชาวมิถุนนะ channel ของหมอแจนนะคะ จะดูเป็นแบบนะทางแบบตะวันตกนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงแบบของไทยนะคะ ถ้าคุณมีราศีมีลัคนาเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยยึดถือแบบไทย ถ้าดู channel ของหมอแจนเนี่ยมีพลังงานที่ตรงกัน energy ตรงกันเนี่ยเราสามารถรับชมได้ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวมิถุนนะคะธาตุลมนะผู้ที่เกิด 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะ พลังงานนะคะ soulmate นะ ขอพลังงาน soulmate ชาวมิถุนนะคะ มกราคมนะคะ มิถุนนะ เราจะมาเช็คพลังงาน energy ในอดีตก่อนชาวมิถุนนะคะ Energy แรกนะคะที่เปิดออกมานะคะ เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ คุณเคยเสียใจผิดหวังนะคะ ยังมีความรักอยู่นะคะ แต่นะคะคุณมีความเศร้านะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะ จะทำให้คุณเศร้าเสียใจนะคะ ชาวมิถุนนะคะ ออกมาเป็นคุณมิถุนพอดีเลยนะคะ ชาวราศีมิถุนเนาะนะคะ เป็นคนที่นะคะมีพลังงานหยินหยางในตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นคนสองบุคลิกนั่นเองนะคะ ชาวมิถุนเป็นคนธาตุลมเป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะ เป็นที่รักของเพื่อนและค่อนข้างที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จเรียนเก่งนะคะ ชอบนะคะ อะไรแปลกใหม่ศึกษาไอที มันสมองดีเลิศนะคะเนาะแล้วก็เป็นคนที่รักสนุกนะคะ เป็นที่รักของเพื่อนนะ คุณรู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์ความรักนะคะครั้งเก่าในอดีตเนี่ยนะคะเป็นความรักเป็นตัวเลือกเป็นความรักทางเลือกที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บนะคะ คุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณมิถุน คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ถูกใจเข้ามานะคะ ตอนนี้เราจะมาเช็คพลังงาน soulmate นะตอนนี้นะคะ คุณมิถุนอาจจะเจอความรักนะคะ คนใหม่นะ เน้นว่าคนใหม่ที่เข้ามานะ คุณมีเคมีเข้ากันตรงกัน คุณพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะไปเจอคนใหม่แล้วก็นะคะ ไม่ได้เลือกคุณมิถุนก็ได้ คุณมิถุนกลายเป็นรักทางเลือก รักตัวเลือกนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน ถ้าถามว่านะคะ <coughs> คุณมิถุนถ้าเกิดว่าตอนนี้เศร้าเสียใจผิดหวังนะคะ หรือว่ายังรักเขาอยู่ ถ้าเขาไปเจอคนใหม่แล้ว ตัวคุณเป็นอย่างไรณปัจจุบันนะคะ ยังนั่งกอดเขาอยู่ตรงนี้ยังถือความรู้สึกถึงแม้เขาจะไปจากคุณหรือไม่ไปก็แล้วแต่อยากยังกอดเก็บความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้นั่นเองนะคะ แต่ในกรณีที่ชาวมิถุนบางคนนะคะ เคยผิดหวังเสียใจจากคนรักที่ตีจากไปหรือเราเดินจากเขามา ในกรณีที่เราเจอคนเจ้าชู้คนที่นะคะ เป็นรักทางเลือกเป็นรักตัวเลือกแล้วเราอะนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ที่โดนถูกเลือกนะคะ หรือเราเดินออกมาเองนะคะ เรานะคะกำลังเจอพลังงาน energy ที่ใหม่นะคะ เคมีตรงกันเคมีเข้ากันอาจจะคุยกันแล้วนะตอนนี้ แต่คุณนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกนะ ยังไม่ได้สละโสดออกไปนะ ยังนะคะ เก็บพลังงานความโสดของคุณอยู่ถูกใจคุยได้ อาจจะติดต่อผ่านงานเป็นลูกค้าเป็น partner หุ้นส่วน buddy เป็นคนที่โรงเรียนเป็นคนที่สายงานด้วยกันนะคะ มีประมาณนี้ ต่อมานะคะเรามาดูว่านะคะคุณ soulmate นะ รู้สึกอย่างไรถึงคุณมิถุนบ้างนะคะคุณ soulmate รู้สึกพลังงาน energy แบบไหนถึงคุณมิถุนนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ใบแรกนะ เป็น energy ของนะคะ ชาวพฤษภนะ The Hierophant นะคะ The Hierophant นะ อาจจะเป็นคนที่นะคะคอยช่วยเหลือนะคะ คอยปลอบโยนจิตใจเยียวยาใจของคุณไหมนะคะ หรือมีพลังงานของคนที่ตอนนี้อาจจะไปทำบุญ อาจจะไปบวชหรือคุณมิถุนเองอาจจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ เขาคนนั้นนะคะ นะรู้ว่านะอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ตอนนี้มีอารมณ์ความเศร้าเสียใจ หาทางออกไม่ได้เขาอาจจะเข้ามาที่ตัวคุณที่เจอที่เป็นคนใหม่คนนี้นะคะ เข้ามาปลอบโยนจิตใจคุณนะคะ เขามีความปรารถนาดีมาถึงคุณ ถ้าคุณยังไม่เจอเขาคนนั้นนะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลคุณนะคะ ส่งพลังงานความรู้สึกที่ดีๆนะคะ มาถึงคุณนะคะ เขาบอกว่านะคะ judgment นะคะ ในอดีตนะคะ ในอดีตในชาตินี้นะ ถ้าเราทำมาดีเราก็จะได้รับผลดีนะคะ judgment เนี่ยบ่งบอกว่าถ้าเราไม่เคยทำใครผิดหวังเสียใจ ไม่ได้หลอกลวงใครนะคะ เราจะเจอความรักที่ดีนะคะ มันเป็น การรู้สึกนะคะขึ้นมาความรู้สึกขึ้นมาถึงใครบางคนนะคะ นะคะใจเขารู้สึกถึงนะคะคุณมิถุนได้ว่านะเร็วๆนี้นะคะ soulmate เขาฝากบอกว่าแล้วเรานะคะจะได้พบกันเนาะเป็นความรู้สึกที่ดีงามเนาะเพราะว่า Judgment นะคะตรงกับนะคะไพ่ The Sun พอดีเนาะการเกิดใหม่นะคะการเจอกันการพบกันทางคู่รักทางจิตวิญญาณนะคะต่อมานะคะ Empress นะคะ คุณ soulmate บอกว่าถ้าเกิดเขาเจอคุณมิถุนนะคะตรงนี้นะคะคือจะต้องเป็นคนที่เข้ามาดูแลจิตใจเรานะคะมีความดีพร้อมมีศีลเสมอกันนะคะจะไม่เจอกับคนที่เป็นความรักที่เป็นตัวเลือกหรือเป็นทางเลือกนะคะเมื่อเจอแล้วเนี่ยนะคะเขานะคะจะพร้อมให้คุณมิถุนเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งในใจเขาเลย นะคะคนที่หนึ่งนะคะ The Empress มีพลังงานของดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือ คุณผู้ชายก็จะเจอคุณผู้หญิงที่ดูดีมีสง่าราศีดูบุคลิก ดูเหมือนบางคนก็จะดูเหมือนว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็มีฐานะอะไรก็นะคะมาเพียบพร้อมนะคะพร้อมที่นะคะจะเป็นคนที่ดีถ้าคุณผู้ชายก็จะเจอคนที่ ถ้าคุณผู้หญิงก็จะเจอคนที่ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันหรืออะไรประมาณนี้จะไม่ได้ทำให้เราเศร้าเสียใจเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ใจคุณมิถุนล่ะคะเปิดพร้อมรับคุณ soulmate หรือยังหรือส่งพลังงาน energy อะไรไปถึงเขาในเดือนมกราคมนะ คุณมิถุนตอนนี้คุณบอกว่านะคะคุณมิถุนคุณเป็นพลังงานธาตุลมนะคะได้ Knight of Swords นะคะก็คือคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนอยากได้อะไรเร็วๆนะคะคุณบอกว่านะคะคุณ soulmate คุณช่วยรีบมาหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ Page of Wands นะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนนะมีการติดต่อสื่อสารแล้วนะคะ นะคะตรงนี้พลังงาน energy ของไพ่ที่นะคะเป็น1เหรียญ1เหรียญก็คือนะคะ มีความสมบูรณ์พร้อมนะคะมันจะเป็น เขาเรียกว่าจักรวาลได้ส่งบางสิ่งบางอย่างที่มันพิเศษมหัศจรรย์นะคะ คนรักคนนี้นะคะ ใจคุณบอกว่าต้องการคนที่มาพร้อมเหมือนมาพร้อมที่จะแต่งงานเนี่ยค่ะนะคะตรงนี้จะเป็นนะคะล่อซุ้มเหมือนเวลาที่เราแต่งงานนะคะคนที่เป็นชาวต่างชาติหรืออะไรอย่างเนี้ยจักรวาลก็คือเหมือนความรักที่เขาประทานพรมาให้เรานะคะเขาคนนี้นะคะคุณมิถุนอาจจะบอกว่านะคะ เริ่มต้นกับคนใหม่ขอคนที่มั่นคงจริงจังพร้อมที่นะคะจะเป็นความรักที่แท้จริงเนาะแล้วก็นะคะมีความเพียบพร้อมนะอันนี้เหรียญนี่ก็คือ ความมั่นคงทางการงานการเงินนั่นเองนะคุณมิถุนบอกว่าเขาคนนั้นนะคะใจคุณรู้สึกว่าต้องการให้เขามาคอยนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันบางสิ่งบางอย่างมา support การงานการเงินคุณอยากได้คู่รักแบบที่คอยเกื้อหนุนนะคะไม่ว่าการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ ทางความคิดทางความรู้ให้มันเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะ นะคะใจคุณถึง soulmate คุณบอกว่านะคะอย่าเข้ามาคบฉันแบบว่าให้ฉันรู้สึกแบบเหน็บหนาวหรือจะต้องไปเฝ้าตาม ไปตามคุณนะอะไรอย่างนี้นะคะไปตามคุณแบบว่าต้องไปตามต้อง คุณมิถุนแบบโฟกัสเลยว่าเขาคนนั้นจะต้องแบบว่ามีฐานะระดับหนึ่งอ่ะเนาะนะคะ นะคะมีฐานะในระดับหนึ่งแล้วนะคะดูแลตัวเองได้ไม่เป็นแบบว่ากัดก้อนเกลือกินหรืออะไรอย่างนี้นะคะจะไม่ได้เจอคนแบบนี้นะคะคุณมิถุนก็บอกว่าคุณ soulmate คุณช่วยรวยก่อนมาได้ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้แอบหยอกๆนะคะคุณมิถุนหมอพูดเล่นนะคะเนาะเอาละนะคะ ทีนี้เรามาดู energy พลังงานว่ามีราศีอะไรธาตุอะไรมั่งนะคุณมิถุนอาจจะดิวกับคนที่นะคะ มีอารมณ์อ่อนไหว sensitive นะคะตอนนี้มีพลังงาน energy กำลังสองจิตสองใจนะเขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาหรือเขาอาจจะอยู่ไกลนะคะ The Chariot มีพลังงานราศีกรกฎนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นไพ่5ดาบนะ เป็นไพ่5ดาบนะมีพลังงานว่านะคะใครบางคนนะคะเขาคนนั้นมีพลังงานว่า ราศีอะไรธาตุอะไร <coughs> คุณมิถุนบางคนนะคะเป็น energy ว่านะคะกำลังนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะรอ นะคะรอคนเก่าก็ได้นะคนที่เคยยอมแพ้ในความสัมพันธ์อยากได้รับโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะอยากให้เขาติดต่อกลับมาอะไรก็ได้บางคนนะเศร้าเสียใจกับคนที่เคยแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วถ้าคนไหนที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะคุณอยาก คุณมิถุนบางคนนะก็รอคนเก่าอยากให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาอยากให้เขาคิดถึงครอบครัวให้เขาคิดถึงเราฉันยังมีความรักรอเธออยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณมิถุนบางคนที่ยังไม่เคยมีความรักไม่ได้รอคนเก่าคุณก็จะเจอคนใหม่นะคะที่เคมีตรงกันนะคะเข้ากันอาจจะมีพลังงานชาวมิถุนด้วยกันหรือมีพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีพฤษภเขาคนนั้นนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะดีนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เหมือนว่าอยู่ในคุณธรรมอยู่ในศีลธรรมจรรยาบรรณอันดีคือแบบจะคบกันไม่ได้เป็นแบบลักลอบคบกันนะถ้าคนใหม่ที่เข้ามานะคะมีราศีลัคนาดังต่อไปนี้นะคะมิถุนพฤษภกรกฎนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนานะคะท่านใดที่นะคุณมิถุนบางท่านถ้าเกิดชอบคนที่เพศเดียวกันก็เขาก็คนนี้ก็หน้าตาดีนะเพศเดียวกันทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะความรักเราไม่เลือกเพศนะที่หมออ่านไพ่มาถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็นะคะตีว่าคุณเจอผู้หญิงที่ดีถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงก็เจอผู้ชายหรือคุณจะเพศเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นพลังงาน energy ที่ดีนะคะ ต่อมามีพลังงานของนะคะ แฟนเก่าความรักครั้งเก่านะคะ บางคนก็มีเรื่องหึงหวงในความสัมพันธ์ในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าคุณมิถุนอาจจะเป็นคนที่กระทำเขาหรือเขากระทำคุณก็แล้วแต่นะคะไพ่ The Death เนี่ยมันเคยจบสิ้นกันไปนะคะพลังงาน Energy ว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นทหารเป็นตำรวจนะคะเป็นคนในเครื่องแบบเป็นวิศวกรเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ ได้ทอดทิ้งคุณไปหรือยอมแพ้ในความสัมพันธ์ คุณมิถุนบางคนก็ บอกว่าฉันไม่เอาคนใหม่ ฉันอยากได้เขาคนนั้นกลับคืนมา มีพลังงาน Energy ไพ่ The Death ราศีพิจิกนะคะ อาจจะได้ติดต่อกันเนาะนะสำหรับใครที่รอนะคะ จิตพลังงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าคนไหนที่คิดว่าคนเก่าไม่ดีหมอนัวคนใหม่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของคุณที่จะเป็นคนตัดสินใจนะคะ อย่าให้ไพ่ของหมอแจนไปกำหนดชะตาชีวิตใคร โดยเฉพาะการที่คุณดูดวงแบบภาพรวมไม่เอานะคะ เอาล่ะต่อมานะคะ ข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้เขาบอกว่านะคะ เขาบอกว่านะคะเขาอาจจะอยากจะหยุดนิ่งนะคะ ความรักความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะเจ็บป่วย หรือเขาคนนั้นนะคะ ยังไม่ได้เดินทางมาหาคุณ ยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารมานะคะ ให้รอพลังงานรอ energy ก่อนนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอยู่ งานเงินเขากำลังสำเร็จนะคะ อันนี้นะเราจะดู energy อีก 3 ใบต่อมานะคะ คนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่แอบมองแอบส่องคุณแล้วได้นะคะ อาจจะแอบดูหรือแอบหมายปองคุณแล้ว หรือเป็นคนในวงการเดียวกันก็ได้นะคะ เป็นคนที่เรารู้จักแล้วก็ได้ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาคนนั้นนะคะ อันนี้มี energy ว่านะคะ มีความไม่พึงพอใจ หรือบางทีคุณ soulmate เขาอาจจะแบบว่าแอบชอบคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่ แต่คุณมิถุนบอกว่า อุ๊ย ฉันยังไม่เปิดใจอ่ะ มันเป็นสี่ดาบอ่ะ คือฉันยังนอนอยู่ ฉันยังเจ็บปวดอยู่ ฉันยังไม่หายทุกข์นะ มีพลังงาน energy ว่าให้คุณตัดความเจ็บปวด ความรู้สึกเดิมๆนะคะ ออกไปจากใจนะ เขาบอกว่านะคะ คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็แล้วแต่เขาพร้อมที่จะมอบความรักเนาะให้คุณนะคะนะ Queen of Cup นะ นะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอารมณ์อ่อนหวานนะคะ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนโรแมนติกนะคะ อาจจะมีพลังงานของชาวราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำนะคะ เป็นคุณแม่เหมือน Empress อย่างเงี้ย คือดูแลเอาใจใส่คุณมิถุนได้ดี มีความรักให้ มีความเมตตาหรือห่วงใยช่วยเหลือ ไม่ว่าการงานการเงินเขาก็คอยอาจจะอยู่เบื้องหลังคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นเหมือน soulmate คอยคนที่จะเข้ามาใหม่คอยเกื้อหนุนอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าท่านใดที่มีทุกข์เศร้านะคะ เครียดวิตกกังวลในเดือนมกราคมนี้คุณมิถุนเนี่ยนะคะ ก็คืออาจจะเจอ soulmate ที่มันเป็นแบบ karmic นะคะ เป็นพลังงาน energy ของ soulmate แบบ karmic ก็คือคนไหนเราก็ไม่เอา เพราะว่าเราผูกชีวิตจิตวิญญาณนะคะ ตรงเลยเนี่ยนะคะ เจอคนใหม่ฉันไม่เอา ฉันจะเอาคนนี้คนเก่านะคะ คนที่เคยอยู่กับฉันแล้วนะคะ เคยคบกันสักพัก เคยทอดทิ้งเราไปนะคะ ฉันยังรัก ฉันยังรอ คนใหม่เข้ามา ฉันไม่เอาเห็นไหมคะ คุณมิถุนก็ไม่สนใจใช่ไหมคะนะคะ เรารอคนนั้นนะคะ ก็อันนั้นคือเป็นพลังงานที่คุณนะคะ มิถุนนะคะ ต้องเป็นผู้เลือกเองนะ หมอไม่ได้เป็นผู้เลือกให้คุณนะคะเนาะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีการ เขาเรียกว่านะคะ มีการใช้ปะทะคารมกัน มีใช้การใช้อารมณ์กันนะคะ คุณมิถุนบางคนก็อาจจะไปบวช หรือเขาคนนั้นที่เป็น soulmate ก็อาจจะไปบวชไปปฏิบัติธรรมอยู่ เพราะว่าช่วงปีใหม่ บางทีก็มีการเดินทางนะคะ บางคนก็อาจจะนอนอยู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในที่นี้คือมันเป็นความรักที่ คุณมิถุนเนี่ยไม่อยากได้ความรักที่มันเหมือนแบบหาทางออกไม่เจอ อยากได้การเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากได้รับการทอดทิ้ง อยากได้ความรักที่สามารถพัฒนาไปได้ พัฒนาแล้วสามารถช่วยเหลือกันด้านการงานการเงินแล้วพูดนะคะ พูดจาสื่อสารเนี่ยเข้าใจกันง่ายๆ และไม่ทำอะไรที่ลับหลังเขาคุณมิถุนบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้การที่คนที่เป็น The Sun เนี่ยนะคะ The Sun กับJudgment นะ คือ 6 เหรียญเนี่ยก็คือ นะ 4 ไม้เท้าเนี่ย การคบกันนะ เคมีตรงกันนะคะ หน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี เดินไปไหนเราไม่อายเขานะคะ คุณมิถุน เวลาคุณอยู่ใกล้เขา คุณจะรู้สึกนะคะ สุขใจ สบายใจ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวอะไรได้ แต่ทีนี้บางท่านนะคะ ระวัง ถ้าเกิดว่าคุณมิถุนเจอคนที่หน้าตาดีมากนะคะ หรือคุณมิถุนก็เป็นคนที่ทรงเสน่ห์อยู่ด้วยใช่ไหมคะอ๋อ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ไม่ว่าเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามเนี่ยนะคะ มีเสน่ห์จริงๆนะคะ อาจจะมีความหึงหวงกันได้นะคะ อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้บางครั้งนะคะ บางครั้งเนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะทำให้มันการจบไปนะคะ ด้วยความใจร้อนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่เนาะ ในท้ายที่สุดเนาะ ทีนี้เราจะมาดูพลังงาน energy เนาะ ให้มดวิชี่นะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวมิถุนเนาะ หรือว่าจะมีราศีอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ ที่ผ่านมามีราศี มิถุนเอง แล้วก็มี พฤษภใช่ไหม พิจิกนะ กรกฎนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ หรือวัตถุของตัวคุณเองอยู่ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ เจตจำนงอิสระนะคะ ก็คือคุณสามารถเลือกพลังงาน energy ของตัวคุณเองได้ การชมเนี่ยนะคะ ทั่วๆไปเป็นแบบเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องยึดติดว่ามันเป็นของเราจริงๆแน่นอน ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ให้เราพิจารณาจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ การกระทำสำคัญมากกว่าคำนะคะคำพูดนะ การกระทำของเขาคนที่เข้ามาใหม่ คุณต้องคิดพิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการคบหรือการฟังช่องหมอแจนนะคะ เอาละทีนี้เราจะมาดูว่านะคะ ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรนะนะคะ ชาวมิถุนนะ นะคะตอนนี้คุณอาจจะนะคะประสบความสำเร็จนะคะทางการงานการเงินนะคะไพ่6ไม้เท้า Victory นะ มีความสบายอกสบายใจนะคะ คุณบอกว่าที่ผ่านมานะคะมี3ดาบให้คุณนะคะ คุณเจอแต่ soulmate ที่เป็น karmic รักสามเศร้าเราสามคนที่ผ่านมานะ ตอนนี้นะคะขอพลังงานความรักหรือ energy ที่นะคะ ตอนนี้คุณกำลังเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจอะไรนั้น ขอให้มันผ่านไปนะ ตอนนี้คุณมีความสุขนะ อาจจะอยู่กับครอบครัวตัวคุณเอง หรือว่านะคะกำลังมีความสุขกับ คุณ soulmate คนใหม่คนนี้ก็ได้นะคะบางคนอาจจะคบอาจจะคุยกันแล้วนะคะ แต่บางครั้งนะคะ ตอนนี้คุณคนที่มีใครเข้ามายื่นปฏิสัมพันธ์ก็ยังห่วงความโสดอยู่ แค่คุยดูสถานการณ์ก่อนยังไม่สามารถที่จะลืมความหลังที่เคยเจ็บปวดนะคะ อันนี้เป็นไพ่สี่ถ้วยเหมือนใบนี้คือบางทีบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตรงใจตามที่คุณต้องการก็ได้เนาะนะคะ มีความเจ็บปวดอยู่ก็ได้ ยังไม่ได้เยียวยาหัวใจออกไป หรือยังรักความเป็นโสดความอิสระการทำงานหาเงินอะไรของตัวคุณก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ Energy ไพ่จะบอกประมาณนี้เนาะ นะคะ หรือนะคะในใจคุณลึกๆนะคะ ใต้สำรับนี้นะเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังเก็บนะใครไว้ในใจที่ลึกๆนะคะ ยังมีความเศร้าเสียใจในบางครั้งนะคะ คุณก็คิดขึ้นมานะเขาคนนั้นยังอยู่ในใจคุณเสมอทำให้พลังงาน energy คนที่เข้ามาใหม่บางทีอาจจะเป็น soulmate ที่ดีงามที่พร้อมนะคะ แต่คุณก็นะคะเลือกที่จะเก็บ soulmate ที่เป็น karmic ของคุณไว้นะ คุณมิถุนนะคะ ยังไงก็นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ท่านที่เข้ามาชมใหม่นะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ JP16 Tarot Channel หรือหมอแจนนะคะ จะได้ชมนะคะ soulmate นะคะ ความรักนะคะ แบบนี้เนาะไปในทุกเดือนนะคะ ท่านใดที่นะคะเข้ามาใหม่เนาะถ้ามีคำถามอยากได้คำตอบมันจะมีช่อง playlist นะคะ เป็น Pick a Deck Pick a Card เป็นแบบ timeless ไม่จำกัดเวลาคุณสามารถเข้าไปเสี่ยงทายเล่นได้นะคะ ไปดูได้นะ แล้วก็คลิปที่เป็นตามธาตุนะคะ เช็คความรักความสัมพันธ์ของเดือนมกราคมหมอแจนทำให้ครบแล้วธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะ แล้วก็ในคลิปนั้นท่านใดที่รอความรักเก่าคนรักเก่านะคะ ก็คือจะมีอยู่ในคลิปนั้น แล้วก็ข้อความรักนะคะจาก 12 ราศีหมอแจนทำให้ครบแล้วนะคะ ไปชมได้นะคะ ท้ายที่สุดนี้ถ้าใครอยากจะได้ตัวเลขมงคลนะคะ ดูดวงส่วนตัวหรืออะไรก็ อ่านรายละเอียดนะคะ ใต้ description หรือตรงหมอแจนปักหมุดคอมเมนต์ปักหมุดตรงที่คุณคอมเมนต์นะคะดูนะคะ อ่านให้เข้าใจให้เรียบร้อยนะคะ แอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนเงินเท่านั้นนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ